สวัสดีครับผมป๊อปคาแคร์นะครับเข้าหนึ่งคันนะครับเช้านี้นะครับมาดูครับกระบะรีโวแคปนะครับล้างเต็มระบบนะครับสองร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็ทำห้องเครื่องด้วยนะครับ อีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ดูครับ เต็มระบบนะครับภายในภายนอกนะครับดูดฝุ่นเก็บรายละเอียดนะครับ นะครับวิบวิบครับ ห้องเครื่องครับมาแบบฝุ่นเยอะมากนะครับ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่เลยครับ ได้แบบนี้เลย นะฮะ แม็กยางซุ้มล้อนะครับรับจบเลย กระบะกระบะแม็กไลเนอร์นะครับเคลือบให้นะครับน้ำยาไม่เหนียวนะครับเคลือบดำนะครับ ช่วงล่างคัสซี เพลานะครับพ่นให้หมดนะครับ มันต่ำนะครับ พ่นให้หมดนะครับ พ่นดำให้หมดเลย โอเคครับยังไงผมฝากไว้ด้วยผมป๊อปคาร์แคร์นะครับพร้อมบริการนะครับเปิดทุกวัน